พอพูดถึง Dungeons and Dragon แล้วอ่ะมันต้องนึกถึงอะไร มันคือเกมที่คุณต้องไปลุย dungeon แล้วก็สู้กับมังกรใช่ไหม Dungeon and Dragon ไง มี dungeon แล้วมีมังกร วันเนี้ยก็เลยจะมาคุยถึงเรื่องของเผ่านี่แหละ มันเป็นแบบ Type Creature โดยเฉพาะของมันเลยอะ Dragon นี่ไม่รวมกับอะไรเลยนะ แบบแยกออกมาเป็น Dragon ล้วนๆอะแสดงว่าสำหรับ D&D แล้วอะเผ่าเนี่ยหรือว่าสปีชีส์เนี้ยมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ มันเป็นรากฐานของเกม D&D อ่ะ มันมีมังกรอยู่มาตั้งนานแล้ว แล้วมันก็คือชื่อของเกมด้วยซ้ำอ่ะ มันไม่ใช่แค่ monster ละ มันเป็นรากฐานของ D&D เลย เพราะว่าถ้าพวก beast อ่ะมันคือระบบนิเวศ มันคือธรรมชาติใช่ไหม Celestial มันจะเป็นแบบเออพวกเทพความศรัทธา แล้วก็ Construct มันคือสิ่งที่แบบเป็นเจตจำนงของผู้สร้าง Dragon เนี่ยเรียกได้ว่ามังกรมันเป็นอำนาจอ่ะ มันเป็นตัวตนดั้งเดิมเลยอ่ะ มันอยู่มาก่อนเรา อยู่มาก่อนพวกยักษ์ เรียกได้ว่ามันอยู่มา พอๆกันกับพวกธาตุพลังงานด้วยซ้ำอ่ะ แล้วมันก็มองว่าตัวเองนี่แหละคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มีสิ่งที่เรียกว่า Ultra High Ego มังกรเนี่ยคือ Ultra High Ego ของจริง ทีนี้ก็จะมาคุยกันว่ามันมีจุดเด่น แล้วก็จะเอาไปรันยังไงเนาะ ผมจะแยกมังกรออกเป็น สองแบบแล้วกัน มันจะมี มังกร metallic กับมังกร chromatic เนาะ เขาก็จะมองว่ามันเป็นมังกรดี มังกรไม่ดี แต่ผมมองว่ามันเป็นมังกรที่มีแนวคิดต่างกันแล้วกัน จุดเด่นของมังกรเลยนะ หลักๆอ่ะ มังกรทุกตัวฉลาด มีพลังมหาศาล แล้วก็อายุยืน แล้วก็อีกอย่างที่มีต่างจากมอนอื่นแน่ๆ คือ ความเป็น Ultra High Ego นี่แหละ มันมองว่ามันอยู่เหนือกว่าทุกอย่างเลย มันรู้สึกว่าตัวมันเองอ่ะอยู่เหนือเหล่าสัตว์ เหล่า humanoid แทบทุกเผ่า อยู่แบบมันมองว่าอย่างน้อยมันเป็นราชาโดยธรรมชาติอ่ะ มัน รู้สึกว่าตัวเองเหนือที่สุดแล้วอ่ะ แล้วก็ มันมีความเป็น มันมีความเป็นผู้ที่ต้องการอำนาจไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น chromatic หรือ metallic อ่ะ มันจะต้องมีอาณาเขตของมัน ผู้คนอาจจะต้องเคารพในอาณาเขตของมัน ถ้าใครกล้าไปยุ่งอ่ะ ก็จะโดนทำร้ายหรือไม่ก็โดนสังหารได้ไม่ยาก เรียกว่าในอาณาเขตมันก็จะมีสมบัติมีของที่มันชอบสะสม แล้วก็มีพวกผู้ใต้บังคับบัญชามากมาย ไม่ว่าจะเป็นลัทธิที่ไปนับถือ หรือว่าเป็นพวกสิ่งมีชีวิตที่ตัว Dragon เขาสร้างขึ้นมา แล้ว อีกอย่างที่เขาทำแน่ๆ คือเขาจะมีเรื่องของการควบคุมพวกพื้นที่ การไปแปรเปลี่ยนภูมิประเทศ เรียกได้ว่าพวกมังกรอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาออกโรงเขาขยับตัวเมื่อไหร่อ่ะ ทั้งประเทศหรือว่าทั้งภูมิภาคอ่ะ มันจะต้อง สั่นไหวกันเลยอ่ะ แถม Dragon Dragon ส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่ฉลาดทรงพลัง แล้วพอมันทั้งฉลาดทรงพลัง อายุยืนแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เวลามันทำอะไร มันก็จะวางแผนในระยะยาว มันอาจจะวางแผนได้เป็นสิบปีร้อยปีเลย เพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ แล้วมันก็ไม่ได้รีบ โดยไม่ มันจะไม่เสี่ยงโดยไม่จำเป็น แล้วมันก็ไม่ได้รีบขนาดนั้น มันเป็นสิ่งที่สู้ตอนได้เปรียบ ฉลาด เจ็บ ถอย อะไรแบบนั้น แล้วมันก็เป็นอะไรที่ไม่ลืมด้วย ใครเคยมาสัญญาอะไรกับมัน เคยบอกว่าจะเอาอะไรมาให้อะ มันไม่เคยลืม เรียกได้ว่าถ้าพูดกันตามตรงอ่ะ มันหักหลังคุณได้ แต่ถ้าคุณหักหลังมันอ่ะ มันไม่ลืม มันจำได้ตลอด ต่อมาก็มาเทียบกันดีกว่า เอาแล้วไอ้ Chromatic กับไอ้ Metallic เนี่ย มังกรเนี่ย มันต่างกันยังไง ผมมองว่ามันไม่ใช่มังกรดีกับมังกรเลวนะ ผมมองว่า Chromatic อ่ะ มันเป็นมังกรที่อำนาจของมันอ่ะ คือการได้ครอบงำโลก โลกต้องยอมต่อมัน มีอะไรก็ต้องเอามาให้ ใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือแล้วกันเนาะ ส่วน Metallic อ่ะ ผมตีความว่า เออ อำนาจของ Metallic Dragon อ่ะ คือเขาต้องการให้โลกอ่ะ มันมีระเบียบ มันต้องการให้โลกเนี่ย มีเรื่องของการชี้นำ แล้วก็ปกป้องโลกนี้ ตามความคิดเห็นของตัวเอง ที่คิดว่าแบบนี้คือดี มันก็จะทำอย่างนั้น ซึ่งทั้งสองฝั่งอ่ะ มีอย่างหนึ่งคืออีโก้เหมือนกัน ก็คือยิง ตัดสินคนอื่นทันที แล้วก็เชื่อว่าอย่างน้อยแนวคิดตัวเองอ่ะ เหมาะสมและดีที่สุดตลอด Dragon อ่ะ มันเป็นสิ่งที่ว่ายังไงดีล่ะ การมีอยู่ของมันอ่ะ ทำให้ภูมิอากาศเปลี่ยน สิ่งมีชีวิตต้องอพยพ เมืองต้องล้างไป มีร่องรอยความเสียหายหรืออะไรมากมาย อืม น่าจะประมาณนี้ ส่วนที่สองเลยแล้วกัน ก็คือ แล้วเราจะเอา Dragon ไป run ในเกมยังไงดี ด้วยความที่ Dragon อ่ะ มันเป็นอะไรที่อยู่คู่กับ D and D มานานแล้ว มันก็จะมีหลายๆเล่มที่เขาเขียนออกมาได้ดีเลยนะ ว่าจะแนะนำอ่ะ การเอามังกรไปใช้เนี่ย จะต้องเริ่มยังไง และทำยังไงบ้าง แต่ผมจะเอามาสรุปให้คุณแล้วกัน ก็คือ Dragon หรือว่าก็คือพวกมังกรอ่ะ เขาจะต้องมีการปรากฏตัว หรืออย่างน้อยก็ต้องมีการพูดถึงมาก่อนละ ให้ผู้เล่นอ่ะรู้สึกได้ว่าเฮ้ย ที่นี่มันมีบางอย่าง บางอย่างที่ว่าก็คือมังกรที่อยู่มานานแล้ว ทุกคนรู้จักกับมัน หรือน้อยคนรู้จักกับมันก็ได้ เพื่อให้มีเรื่องไปยึดโยงอ่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการตาย เมืองที่ล้างไป ภูเขาที่เปลี่ยน ทัศนียภาพที่เปลี่ยนอะไรแบบนี้ เป็นผลมาจากมัน ให้เชื่อมโยงทุกอย่างอ่ะไปหาตัวมัน เพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรอ่ะ จะมีความเกี่ยวโยงกับไอ้มังกรเนี่ยสักอย่างหนึ่งอยู่ดี อย่างเช่น อาจจะเป็นข่าวลือก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของการถวายเครื่องบรรณาการ เป็นเรื่องของพวกลัทธิจับคนไป หรือว่าเป็นเรื่องของเมืองที่ถูกมันทำลายเพราะเหตุบางอย่างสมบัติที่หายไปจากคลัง อะไรอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไป ต่อมาก็คือตอนเอาไปรันน่ะ Dragon น่ะมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาด ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เริ่มมาแบบอย่างชั่วร้ายออกนอกหน้า แล้วเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นคนต้นคิด หรือว่ามันเป็นคนบงการน่ะ ปกติแล้วมันก็จะใช้การเจรจา การข่มขู่เรา เจรจากับเรา ต่อรองกับเรา มันจะ test คุณน่ะ มันจะ test ผู้เล่นน่ะ มันจะไม่ใช่อะไรที่แบบ อยู่ๆก็ฆ่าเลย หรือว่าอยู่ๆก็สร้างเรื่องใหญ่ให้ตกให้ตัวเองตกเป็นเป้าแล้วโดนลุมอะไรเงี้ย มันจะไม่ทำอย่างนั้น มันก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถ้าจะสู้อ่ะ มันจะเป็นคนเลือกเองว่าสู้ที่ไหน แล้วมันจะเป็นคนเลือกเวลาและสถานที่และเงื่อนไขการต่อสู้อ่ะ มันจะล็อกไว้เองให้มันอ่ะได้เปรียบมากที่สุด ถ้าคุณได้สู้กับมังกรอ่ะ ในสถานที่ที่คุณได้เปรียบ แสดงว่าคุณจะต้อง ฉลาดหรือว่าคุณต้อง outsmart มันได้ หรือคุณแบบไปเล่นกับอีโก้มันทำให้มันมาอยู่ แล้วสู้กับคุณในที่ที่เสียเปรียบได้ ถือว่าของจริงมาก เพราะว่าเวลา combat กับมังกรอ่ะ มังกรเป็นสิ่งมีชีวิตระดับตำนานเนาะ มันก็จะมีพวก อาการต้านทานระดับตำนาน แล้วก็แบบพวก action ในตำนานเนี้ยที่มันจะสามารถโจมตีนอก turn ได้ แล้วมันจะอ่อนแรงลงถ้าเกิดสู้สู้สู้นอกพื้นที่ของมัน ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ใน เกมอ่ะเขาแนะนำว่าเออเป็นไปได้อ่ะไม่ให้สู้กับมันในรัง แล้วจะทำยังไงล่ะ ถึงจะได้สู้กับมันนอกที่ของมัน อ่ะเนี่ยเป็นความท้าทาย แล้วก็การสู้กับ Dragon อ่ะผมว่า มันไม่เชิงสู้ มันเหมือนเอาชีวิตรอดมากกว่า แบบว่าไปทำยังไงให้มันโกรธอ่ะ หรือว่าทำยังไงให้แบบ เราชนะมันได้อ่ะ มันจะไม่ใช่อะไรที่คุณชนะง่ายๆแน่ๆ ขึ้นชื่อว่าสู้กับ Dragon อ่ะ มันยากเสมอ แล้วบางครั้งอาจจะจบด้วยการที่ ตายเกือบหมดทีมหรือตายหมดทีมเลยก็ไม่แปลก เพราะว่าเวลาสู้กับมันอ่ะ มันจะต้องมีเรื่องของความคิดการวางแผนแล้วก็ยุทธศาสตร์ที่ดีมากจริงๆ อย่างเช่น เฮ้ย มังกรมันต้องการอะไร มันมีจุดอ่อนไหม มันกลัวเรื่องอะไร อีโก้มันอยู่ตรงไหน มังกรทุกตัวมีอีโก้หมด เราต้องหาอีโก้มันให้เจอ แล้วมันมีศัตรูที่มันเกลียดหรือเปล่า หรือว่า มันมีอะไรที่เราไม่รู้เกี่ยวกับมันไหม เราต้องได้ข้อมูลมาให้ได้เยอะที่สุด เราก็ต้องเข้าใจมันให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะไปสู้ แล้วเรียกว่ายังไงดี เวลาเอามา run มังกรทุกตัวมันมีเอกลักษณ์ของมันเอง มันมีหลายสีอ่ะ มันมีมังกรเขียว แดง ขาว ดำ สีฟ้า แล้วก็ อื่นๆอีกมากมาย คือพวกพวกมันเหล่านี้ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ มันมี Ultra High Ego เหมือนกัน มันทรงพลังมันฉลาดเหมือนกัน แต่บางตัวก็อาจฉลาดกว่าตัวอื่น บางตัวก็อาจจะใช้วิธีการอื่นเพื่อให้ได้มาในอำนาจที่ตัวเองต้องการเนาะ อาจจะเป็นมังกรการเมือง อาจจะเป็นมังกรที่มีพลังเยอะ อาจจะเป็นมังกรที่ปั่นหัวให้คนมีสงครามกันเพื่อลดอ่ะกองกำลังทหารของแต่ละเมืองลง เรียกได้ว่ามังกรมันแบบ ถ้าเอามาเล่นจริงๆอ่ะมันทำได้หลายอย่างมาก คือทั้งแคมเปญอ่ะมีพูดถึงแค่มังกรตัวร้ายคือมังกรและผลกระทบของมันอ่ะยังเอาไปเล่นได้เลย มันเป็นอะไรที่ทำได้หลายอย่างจริงๆ แต่สำหรับผมอ่ะ มังกรนะ อย่างน้อยต้องเป็นบอส elite แบบท้ายๆเรื่องไม่ก็เป็น final boss เลยผมจะไม่เอามาให้ให้สู้ต้นเกมหรอก มันเป็นการสร้างความขลัง มันจะได้มีการบิ้วบรรยากาศ จนว่ากว่าจะไปถึง มังกรอ่ะแบบเนี่ยมันคือความยิ่งใหญ่อ่ะเนี่ยมังกรเลยนะเว้ย มันคือแบบเนี่ยมันคือ ending campaign แล้วสงครามที่เมืองเกิดขึ้นเพราะมันการเมืองระส่ำระสายเพราะมันตำนานพูดถึงความวิบัติวินาศที่มันทำก็เป็นเพราะมัน ขึ้นชื่อว่ามังกรเราก็ต้องจัดให้มันสมศักดิ์ศรี Dungeons and Dragon กันสักหน่อย อืมประมาณนี้แล้วกัน